ตัดไปตัดไม้อยู่ค่าซอยเขาเจ้า
แอ๊กป่ะ
ทีมงานคุณภาพค่ะ ปลูกหญ้าไนท์ค่ะ
จานทุเวงนะ
ปลูกหญ้าไนท์นะคะ วันนี
ว่าที่เขามองมันพ้นบักการทางรถ
้
มันเอาไปออกมาได้สิ
นี่ค่ะ หญ้าไนท์ หาร้อยโลลงนี่ค่ะบ่หอดไรค่ะพี่น้อง
บ่ได้ ซื้อเบียร์มาให้ป้อนเลย
บ่หอดไรนะคะ
บ่ได้ซื้อขอญาติเจ้าบ่อยู่ว่าบ่ได้ซื้อเบียร์มาให้ว่ะ
เอาสปอนเซอร์ให้เพิ่นแทน ฝั่งนั้นเฮาปลูกสำเร็จแล้วนะคะฝั่งตรงข้ามนะคะ เลยคล้องไปนะคะปลูกสำเร็จแล้วค่ะพี่น้อง เหลือฝั่งทิศตะวันตกนี่นะคะ มื้อนี้ขอบันทึกไว้มื้อนี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่มกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะขอบันทึกไว้ว่าปลูกหญ้าไน อันนี้คือ รอบ
อ่าคือแบบนั้นละไอ้มันตัวทัวก่อนเฮา
อันนี้คือรอบตัดสินนะคะนี่ คันรอบนี้บ่ติดกะสิเศร้าเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ
โอ้
รอบคัดเลือกเขาเอิ้น
มันตัวทัวก่อนเฮา
<laughs> รอบคัดเลือก สวัสดีค่ะลุงอ้น
สวัสดีครับ
ปลูกหญ้าไหนเหรอคะ
ปลูกงานไหนครับผม
โอเคค่ะ
ปลูกหลายรอบเราตายทุกรอบ
ตายทุกรอบรอบนี้
หนักบ่แข็งแน่แข็งแน่
รอบนี้ รอบนี้บ่นายสิตายค่ะพี่น้องค่ะขอกำลังใจให้ลุงอ้นเด้อค่ะ กับทีมงาน
ครับ งามได้เนาะ เนาะคือตัวนั้นเนาะ
แต่ว่าบ่น่าสิตายหรอกค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันตายคือปลูกปั่นแห้งเนาะค่ะ อันนี้เขาปั่นตมปั่นตมนี่จังได้กระติดค่ะพี่น้องค่ะขอกำลังใจด้วยนะสวัสดีจ้า